สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแบบ Random นะคะ วันนี้เราจะมีหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรกับคุณวันนี้นะคะ สำหรับผู้ที่มีแรงดึงดูดถึงคลิปนี้นะคะ พลังงานของไพ่นะคะ พลังงานไพ่พลังงานนะคะจากจักรวาลนะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรหรือบอกสำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะของพวกคุณนะคะ เขาบอกว่านะคะ3ใบนี้นะคะ ความรู้สึกอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สถานการณ์ที่ ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่าง เรากำลังพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือสถานการณ์ที่นะคะ มันอึดอัดความรักความสัมพันธ์ของต่างวัย ความรักความสัมพันธ์ของคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ความสัมพันธ์ที่มันดูเป็นไปไม่ได้นะคะ ใครบางคน รู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์มันไม่เป็นไป ในสิ่งที่คุณต้องการ มันไม่ได้เป็นความสุขเหมือนสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก สิ่งที่พวกคุณ เฝ้าคิดหรือรอคอยอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เคยจบไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่นะคะ มันจะถึงเวลาที่คุณนะคะ ทำไมคะ ขจัดมันออกไปจากหัวของคุณหรือจากหัวใจของคุณเสียทีนะคะ คุณได้พยายามนะคะ พยายามมาอย่างเนิ่นนานแล้ว มันดูเหมือนเป็นอุปสรรคสำหรับ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าไม่สามารถเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใคร และก็ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับใครไปได้เลยนะคะ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่ตามหลอกหลอนคุณอยู่เสมอ มันเป็นอุปสรรคนะคะ มันเป็นภาระที่หนักเหนื่อยเหลือเกินกับความรู้สึกกับคนคนนี้ คนที่อายุน้อยกว่า คนที่เกิดราศีมังกรที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เขานะคะ คุณได้เดินจากเขามาแล้วนะคะ มันเหมือนว่า มีคนนะคะ พาคนของคุณไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณพยายามจะไม่รู้สึก คุณพยายามจะบล็อกนะคะ จะไม่รับรู้เรื่องราว หรือพยายามจะไม่รู้สึกนะคะ พยายามจะไม่เจ็บปวดนะคะ พยายามจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไมคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอโอกาสความรักครั้งใหม่ หรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังทบทวนนะคะ หรือคนเก่าๆที่นะยังเรียนรู้กันไม่มากพอนะคะ ที่เคยหายจากคุณไป เขาอาจจะกลับมาเพื่อขอโอกาสนะคะ เมื่อเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จ เมื่อเห็นว่าคุณสวยขึ้น เมื่อเห็นว่าคุณดีพร้อมขึ้นนะคะ ขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันใหม่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกกับสถานการณ์นี้นะคะ ไพ่บอกว่านะคะในสถานการณ์นั้นคนในอดีตนะคะหรืออาจจะเป็นอดีตหรือคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒินะคะที่ยังไม่พร้อมมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พร้อมที่เขาไม่พร้อมนะคะจะให้ความรักความสัมพันธ์หรือจะเลือกคุณนะคะหรือจะ commitment มี energy พลังงานของ ความเป็นเด็กนะคะคนในอดีตนะคะตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อม ที่ทำไมคะที่จะเลือกคุณเป็นตัวจริงมีบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่พอใจสถานการณ์ที่ตัวเขา ยังไม่สามารถเลือกคุณได้ตัวเขายัง อ่อนด้อยนะคะอ่อนด้อยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะวัยวุฒิคุณวุฒิมันเหมือนเขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้เช่นกันนะคะ มีปัญหาทางครอบครัวพ่อแม่บ้านนะคะหรืออิทธิพลจากบุคคลภายนอกนะคะทำให้เขาไม่สามารถเลือกคุณได้แต่ณตอนนี้มันเหมือนมีใครบางคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะกำลังกลับมาเพื่อขอโอกาสคุณนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่นะขอโอกาสนะคะใครบางคนนะคะที่มาชมคลิปนี้นะคะจะได้รับจดหมายข้อความข่าวสารนะคะการติดต่อสื่อสารจากเขาหรือเธอคนนี้นะคะมี energy ของนะการติดต่อสื่อสารเพื่อ ปรับความเข้าใจนะคะ เพื่อนะคะเขาจะกลับมาเลือกคุณเพื่อเคลียร์นะคะเพื่อความมั่นคงการเริ่มต้นเพื่อความมั่นคงเพื่อครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะวันนี้ การเรียนรู้การเริ่มต้นใหม่การติดต่อสื่อสารกลับมาของคนเก่าหรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเขาบอกว่ามันมีความขัดแย้งนะคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันมากสีผมสีผิวกันอยู่ห่างไกลมีความขัดแย้งนะคะณตอนนี้เขาอยากได้ความรักอยากได้ความมั่นคงนะคะไม่อยาก ทำอะไรแบบลังเลใจแบบในอดีตเขาอยากตัดสินใจกลับมาเลือกคุณอยากมีความมั่นคงนะคะพลังงานนะคะ Energy The Fool นะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่าทำไมคะฉันพยายาม จะลืมเขาได้แล้วนะฉัน move on นะคะคนที่ฉันเคยรู้สึกอยากเลือกเขาให้เขามาเป็นตัวจริงนะตอนนี้มันเหมือนฉันนะคะอยาก move on ออกไปแล้วนะคะแต่เขากลับมาขอเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสนะคะคนคนนี้ดูเหมือนมีอิทธิพลต่อใจของคุณและดูเหมือนเขาจะควบคุม control ในความรู้สึกของคุณอยู่ ในความไม่แน่นอนใจนะคะมันมีความอึดอัดอยู่ในตรงนี้นะคะความอึดอัดความยึดนะคะกำลังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะโดยเฉพาะในอดีตที่เขาไม่ได้เลือกเรานะคะความมั่นคงความอยู่เป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนที่เปิดเผยหรือเป็นภรรยาหรือเป็นสามีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนคนนี้ทำไมคะกลับมาขอโอกาสนะคะกลับมาขอโอกาสทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนกำลังคิดนะคะ อึดอัดกับสถานการณ์ไม่พอใจกับอะไรบางอย่างนะคะที่เขาติดต่อคุณกลับเข้ามาเขาจะเอาอะไรกับฉันแน่นะคะเขาจะเอาอย่างไรนะคะเขาจะเอาอย่างไรกับฉันนะคะ พลังงานนะคะ ราศีเมษราศีพฤษภนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารมาทางโซเชียลออนไลน์อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาและวัฒนธรรม ขอโอกาสเรียนรู้กับคุณอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะเขาบอกว่าคนคนนี้นะคะเขาบอกว่าขอโอกาสเรียนรู้เขาจะมีความหวังไหมนะที่ทำไมคะ เขามีโอกาสไหมนะคะมีความหวังไหมที่คุณจะให้โอกาสเขา เขากำลังพยายามนะคะเขาบอกว่าเขาพยายามอย่างหนักเลยนะคะ ในตอนที่ห่างกันไป เขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไรหลายอย่างนะคะที่ตัวเขา ไม่พร้อมนะคะที่จะมีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าคุณยังเป็นความสบายใจของเขานะคะณตอนนี้เขากำลังพยายามอย่างมากเลยแสดงว่าติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะเขาอาจจะรู้สึกเหมือนว่า คุณนะคะไม่เป็นเหมือนเดิมที่เขาเคยรู้จักเขารู้สึกเหมือนว่ามีความเสียใจอยู่ในนี้บางคนนะคะอาจจะพูดคุยหรือบางคนอาจจะปฏิเสธนะคะทำให้เขารู้สึกว่ามันช่างยากเย็นเหลือเกินนะคะ ที่ทำไมคะที่จะงอนง้อขอคืนดีหรือแม้กระทั่งใครบางคนอาจจะ unfriend กันไปแล้วไม่ได้เป็นเพื่อนทางโซเชียลออนไลน์หรือ Facebook นะคะ มันเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าเสียใจเขาจะทำอย่างไรดีนะคะเพื่อทำไมคะพยายามอย่างหนักเพื่อให้คุณได้กลับมามีความรักนะคะย้อนหวนคืนอดีตนะคะอยู่กันเป็นครอบครัว สิ่งที่เศร้าเสียใจนะคะการจบนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างการย้อนกลับมาพูดคุยการย้อนมาติดต่อสื่อสารนะคะ มันเหมือนบางคนนะคะเขาติดต่อมาแต่ทำไมคะคุณไม่สนใจเริ่มต้นนะคะคุณตัดจบนะคะคุณเฉยเมยหรือคุณเฉยชานะคะเขาอยากติดต่อสื่อสารนะคะเขาอยากกลับมาเป็นความรัก พร้อมที่จะเริ่มต้นเป็นครอบครัวณตอนนี้คนคนนี้นะคะอยู่ไกลคุณเขาส่งข้อความข่าวสารหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าในอดีตนะคะมันอาจจะมี เขาอาจต้องไปทำตามความฝันจินตนาการของเขาก่อนนะคะ พลังงานราศีตุลราศีตุลลัคนาตุลนะคะดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีตุลหรือคนที่รับราชการนะคะคนที่รับราชการมีความขัดแย้งกันนะคะมีความขัดแย้งในตัวตนของเขาเองนะคะตอนนี้เขากำลังชั่งใจตัดสินใจนะคะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะกฎหมายทนายความการจดทะเบียนสมรสหรือความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาว่าตัวเขาน่าจะพร้อมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะใครบางคน ที่โชคดีนะคะ ก็อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จะได้ตัดสินใจเคลียร์ใจนะคะ เคลียร์ความรู้สึกในหัวใจที่เขาไม่เคยบอกความรู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนนั้นที่เขาต้องการนะคะ ว้าวนะ The Sun นะคะ ปกปิดความรู้สึกซึ่งกันและกัน กลับมาคราวนี้อาจจะได้อยู่ด้วยกันหรือได้แต่งงาน เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่โคตร wonderful เลยนะคะ ส่วนแบบใครบางคนนะคะ ได้รับรู้ข้อความข่าวสารจากคนเก่านะคะ ถ้าใครบล็อกกันไปนะคะ เขาก็พยายามนะคะ ที่จะติดต่อหรือตามหาคุณนะคะ ด้วยทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้ที่ได้กลับมานะคะ มันเหมือนว่าความห่างไกลนั้นได้จบสิ้นลงไปแล้ว จะได้กลับย้อนมานะคะ มอบความรักความรู้สึก ต้องมีการทำไมคะ ต้องมีการเคลียร์ใจนะคะ คนที่เขาอาจจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเขาอาจจะขอโอกาสให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าอภัยนะคะ ให้อภัยได้ไหมในอดีต เขาอาจจะไม่เคยช่วยเหลือหรือดูแลคุณเลย แต่ตอนนี้เขาอาจจะพร้อมนะคะ ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิ เขาอาจจะนะคะทำงานมีฐานะที่ดีขึ้น พร้อมที่จะดูแลภรรยานะคะของเขานะคะ ในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์มันเคยหยุดนิ่งไป แต่ตอนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะ นะ Magician นะคะ Tower นะคะ คนคนนี้จะติดต่อมานะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่คาดคิดเลยว่า คนคนนี้ฉันรอมาตั้งนานแล้ว เขาไม่ได้ติดต่อมานะคะ เหมือนว่าฉันจะไม่รอแล้ว จะ move on จะหลุดจาก energy นี้ เขาติดต่อมาเฉยเลยนะคะ เป็นไปได้อย่างไรนะคะ มีการนัดเจอกัน มีการเฉลิมฉลอง มีความสุขเป็นครอบครัวนะคะ คนที่เป็นคู่แท้ที่เป็นรักแท้นะคะ จะได้กลับคืนมานะพลังงาน energy ราศีกันนะคะ มาแล้ว Hermit ฤาษีออกจากถ้ำนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริง ปัญหาอุปสรรคคือไม่ได้พูด ไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้พูดคุยแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคในอดีต ความเป็นตัวตนของเขาที่ไม่พร้อมจะรับใคร เขาอาจจะโฟกัสเรื่องงาน เรื่องความสำเร็จอะไรก่อนนะคะ ณ ตอนนี้เขาได้คำตอบแล้ว เขามีความสำเร็จ เขาพร้อมที่จะมีความรักหรือดูแลใครบางคนแล้วนะคะ ขอแค่คุณนะคะ เปิดใจไม่มีกำแพงปิดกั้นนะคะสิ่งที่เขาทำให้คุณเคยเสียใจผิดหวังนะคะ ที่เขาทำให้คุณรอคอยอย่างนานมากๆเลยนะคะ ราศีกรกฎนะคะ เขาหรือคุณก็ได้ทหารตำรวจแน่นอนเลยรับราชการนะคะ สมัยเรียนอยู่ด้วยกันนะคะอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำหรือเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกคุณ หรือดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ราศีมิถุนนะคะ ดูเหมือนคำพูดและการกระทำรักสามเศร้าเราสองสามคน หรือเขาทำอะไรให้คุณเสียใจนะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนว่าความรักครั้งนี้อาจจะได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารอีกครั้งหนึ่งนะไพ่อยากบอกอะไร กับคุณนะคะ วันนี้ก็ได้จบลงไปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มานะคะ จัดเลขมงคลนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาได้ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ